Back once again, beside the St. Lawrence River here in Montreal, for the Canadian Grand Prix. The event first moved to the variants of this track back in 1978, and it was won by none other than Gilles Villeneuve, the first Canadian to ever witness a own big race big and big in big whose big honor big the circuit would be big renamed, big with top speeds of around 210 miles per hour, heading into the overtaking opportunity of turn 13. 2.7 miles of the circuit Gilles Villeneuve are some of the quickest on the Formula One calendar. There are 14 corners in total with 60% of the lap taken at full throttle and average speeds clock in at about 130 miles per hour. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday and he'll start from pole position. And Lando Norris lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Antonelli, Hamilton, yeah, Charles, three, Charles three, Glenn, oh. and Piastri, Sonoda, Sainz, Fernando Alonso, and George Russell, Hong not Albert, Pierre Gasly, and Hulkenberg, Bortoletto, Dewan, Liam Lawson, and Isaac Hadger, Stroll. And Bearman rounds Oli off the grid. ทำไมแบร์แมนลงมาไกลจังหวะนี่เป็นโซนที่ปกติไฟเดียวโห و, นี่ไฟดับไวเว้ยกูไปแล้วกูเบียดแล้วกูเบียดขวาเออนอร์ द द ิเดอร์แม็กอยู่ข้างหน้าอุ้สยสไลด์เล็กน้อยอะเป็นฮาร์ดเขาเป็นมีเดียมกันเยอะอยู่เขาฮาร์ดมันจะไม่ค่อยกริปเท่าไหร่ อุ้ยลื่นเลยจางยังไม่ตื่นเหรอวะเรือ่องไรเป็นไรวะไปเรื่องงี้ลูกเทสตีมีเดียเอสเว้ยแล้วไปแล้วไอดีแม็กแม็กอย่ามาแม็กอย่ามาทำเป็นตัวเป็นแม็กตอนนี้ฮะโทษทีแซงแล้วเว้ยกูยไม่มีรัสเซลขวาง เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละของดีแล้วกูจะมี D ี S เพื่อจะหนีไวอฮะต้องหนีให้มันไกลมาเป็นแลกรอบหนึ่ง <Well done. S 1> อันนี้อันไหน,น,นดูดิจบที่กี่เปอร์ห้าสิบเปอร์ก็อยู่ใน um, ออพติมมเอ่อออพติมมสเตตดีดีดีเกไปเดี๋ยวเบรกด้วยต้องเบรกเลยไปไปไปผิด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 ตีสาม อง mhm. หนึ่งเกอมไมเปลี่ดีๆลูกเปอย่างดีทุกคนคนทำได้ดีดีดีเราลงมาอยู่น่าจะหลังแฮมิงตันปันอริสโอ้อนอริงห่างแฮมิงตันต้องประมาณสิเลอย่าจหลังแฮมิงมัยงหแฮมนอะา่ เอาแฮมอยู่ข้างหลังอ้าวดีสิครับโอ้ oh, ดีแฮมช้าเดี๋ยวยางมีเดียมยังไม่ตื่นนะเท่าทีต้องค่อยๆฮะเบสต์สตัปเปนส์อ e ู a ข้าง a น้าค a ณโอเคระย่างั2.8 seconds They're on old mediums okay they've done 22 laps on those tires We think they've got one more stop. time last lap 1.18.3. y o u t e e n point t h r s e c o n d s a lap. Amazing. งวินาทีต่อรอบน่าทึ่งใช่อ้าวแม่งพีดเอาแตโทรม่คจะเป็นพีดเลยโว้ยเอามึงรีบพิดตอนนี้เดี๋ยวฝนตกนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวฝนตกนะเว้ยปัดติครับรออะไรอะ่ะค่อยๆเออค่อยๆอ,อ,อ,อย่าให้มีอะไรโอเค ไปฮะเหลือสิบรอบสุดท้ายเราจะต้องเอา intermediate ออกมาตอนนี้เสียเวลาให้แม็กไปเยอะอยู่ไปไปไปเข้าเข้าเข้าเบรกเกมันเอาโตอยู่แล้วสี่สามสองหนึ่งเอาที่มั่งไหมเคฟูเวสอะ, okay. อะเอ้ยไม่ใช่ Inter ate, intermediate intermediate สีเขียวใส่ยางนีดใส่ใส่ลายนิดน,นึงฮะเออ มีสบัดเล็กน้อยตูดโอ้ยแต่ไม่ได้ยินเสียงยางแบบนั้นนะใส่ครับผมกําลังจะสู่เข้าสู่ทางตรงก่อนสุดท้ายฮะแล้วเราจะไปชิคเคนสุดท้ายก่อนเข้าเส้นเก็บอัดหมดเลยตอนนี้เบกเลยฮะแล้ว และเรากำลังจะเป็นแชมป์สนามมอนทรีออลครับผมเรียบร้อยฮะ Absolutely awesome, just amazing mate. Well done. Oh man. That was close. What was คร race มันก็ใกล้อยู่นะเพราะว่าแม็กเวอร์จะเพนอยู่ข้างหลังแค่สิบกว่าวิเอง And your v i c t o today, Andrea Kimi Antonelli เรียบร้อยอะ่ะ Wow, that race really kept us on our toes with the ever-changing weather conditions. So much for the car. Visibility being limited to know exactly what's going on. So the driver really made some great calls in this situation.